MercedesBenz GLA200 AMG Dynamic ปี 2021 ไมล์เพียง 5,000 กิโลน้อยสุดในตลาด มาพร้อมออปชั่นเต็ม สวยใหม่ไร้ที่ติเลยค่ะ MercedesBenz GLA200 AMG Dynamic ปี 2021 คันนี้เป็นโฉมปัจจุบันนะคะ มาพร้อมออปชั่นจัดเต็มรอบคัน ภายนอกเป็นสีขาว Polar White มาพร้อมชุดแต่ง AMG รอบคัน มีล้อแม็ก AMG ขนาด 19 นิ้ว ไฟหน้าแบบใหม่
LED High Performance
ระบบไฟด้านหลัง Full LED มาพร้อมกล้องถอยหลังและคันนี้เซ็นเซอร์รอบคันเลยค่ะ เครื่องยนต์เบนซิน 4 สูบขนาด 1,300 ซีซี จับคู่กับเกียร์ 7 สปีด ขับเคลื่อนล้อหน้าให้กำลังสูงสุด 163 แรงม้า ที่สำคัญรองรับน้ำมัน E85 ประหยัดน้ำมันมาก ๆ เลยค่ะ ก่อนชมภายในมาดูเลขไมล์คันนี้กันก่อนเลยค่ะ ไมล์น้อยสุดในตลาดแล้ววิ่งแค่เพียง 5,978 กิโลเท่านั้นเองค่ะ ในส่วนของการตกแต่งคันนี้ภายในเป็น cockpit แบบใหม่ทั้งหมดดูสวยงามมากกว่ารุ่นที่แล้ว
มีไฟ Ambient Light ถึง 64 เฉดสี พร้อมฟังก์ชันปรับเปลี่ยนสีตามอารมณ์อีกด้วยค่ะ
แต่ที่ว้าวสุดๆเลยคือหน้าจอ Digital display แบบใหม่ หน้าจอมาตรวัดกับจอกลางเป็นชิ้นเดียวไม่มีรอยต่อของหน้าจอเลยค่ะ โดยหน้าจอกลางเป็นระบบสัมผัสขนาด 10.25 นิ้ว รองรับ Apple CarPlay Android Auto กล้องมองหลังและสามารถสั่งงานด้วยเสียง
Hey Mercedes
อีกด้วยค่ะ
เบาะนั่งเป็นแบบสปอร์ต
วัสดุหนังกับผสมหนังอาติโก้สีดำ เดินด้ายสีแดงรอบคัน เป็นระบบปรับไฟฟ้าคู่หน้า พร้อม memory ถึง 3 ตำแหน่งค่ะ ที่นั่งแถวหลังนั่งสบายไม่แพ้กันรองรับ ISOFIX สามารถพับแยกอิสระ 40 20 40 เมื่อพับแล้วจะได้ห้องเก็บสัมภาระเพิ่มมากขึ้น สามารถวางถุงกอล์ฟ2ถุงได้สบายเลยค่ะ สวยใหม่ออปชั่นเต็มขนาดนี้แต่มาในราคาเพียง 299,000 บาทค่ะ สนใจชมรถจริงหรือวิดีโอคอลติดต่อปุ๋ยได้ตาม contact ด้านล่างนี้นะคะ